มูให้ดี มีให้ดู เทวาลัยพระแม่ทุรคา จุ๋มมิรันตี พัทยา เข้ามาเขาบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ อ่า นี่ไง จุดธูปบูชาขอ
แนะนำให้นะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เคยมาเทวาลัยไหมคะ
ไม่เคยมาครับ
เดี๋ยวอธิบายให้นะคะ
ครั้งแรก ครับ
การมาเทวาลัยนะคะ เราต้องไหว้องค์พระพิฆเนศเป็นจุดแรกนะคะ เพื่อกำจัดอุปสรรคเสริมความสำเร็จนะคะ
อืม
จุดที่สองพระแม่ทุรคาจะช่วยในเรื่องอสังหาริมทรัพย์รถบ้านที่ดิน
อ่า อสังหาริมทรัพย์อืม
อยากซื้ออยากขายนะคะ พระแม่กาลีช่วยกำจัดปัดเป่าคนคิดไม่ดีคนคิดร้าย ของมนต์ดำของคุณไสยใครติดหนี้ติดสินเราอยากได้เงินคืนหรือว่าชีวิตติดขัดชีวิตขัดสนก็บอกกับพระแม่กาลี
ครับ
พระแม่สุรสวดีจะช่วยเรื่องสติปัญญาความรู้นะคะ สอบข้าราชการสอบแข่งขัน ทางนู้นพระแม่รัศมีที่เขาไหว้กันอยู่ก็คือช่วยเรื่องการเงินการงานธุรกิจการค้าความรัก แล้วก็ในวิหารจะเป็นพระแม่มารียามันนะคะ
อืม
ช่วยเรื่องปลดหนี้ปลดสินกับสุขภาพร่างกายค่ะ
อ้าว ครับ
ชุดไหว้ชุดละร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามารถไหว้ได้ทุกองค์เลยเดี๋ยวมีคนนำสวดให้ อาจารย์พราหมณ์จะนำสวดตรงพระพิฆเนศกับตรงพระแม่รัศมีให้
อืม
แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็นำสร้างองค์พญานาคค่ะ
ครับ มาองค์พระพิฆเนศองค์แรกเนาะ ถือว่าเป็นซุ้มทางเข้า เน้นสีชมพูเลยนะเนี่ย พระศิวะ ต้องปีนขึ้นไปแตะเท้า
หนู
สูงนะ ขึ้นได้ไหมคะ
ได้สิ
บอกพระแม่ยื่นขาลงมาหน่อย หนูไม่ถึง
ถึงแล้วเนี่ย
ลุ้นมาก
ก็ถึงอยู่นะ
เออ รวย
เก่งเลยไม่ถึง
ถ้าจากรวยมากให้แตะตรงส้นเท้า นี่ อุ้ย ตรงนี้แบบร่อนหมดแล้วอะ ว้าว สวยมาก
และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นองค์พระแม่มารีอัมมัน ท่านจะช่วยในเรื่องของสุขภาพและช่วยปัดเป่าโรคภัยทั้งหลาย
โอมศรีคเนศายานมหาโอมลักษมีมาตาพระแม่คชาลักษมีเจ้าขาบัดนี้สายบุญที่อยู่เบื้องหน้า องค์พระแม่คชาลักษมี ได้มากราบไหว้ขอพรขอความสำเร็จข โชคลาภการงานการเงินจากองค์พระแม่ ขอองค์พระแม่เมตตาประทานพรให้ต่อแต่นี้สายบุญคิดหวังสิ่งใด ประสงค์สิ่งใดขอจงประสิทธิ จงประสิทธิ จงประสิทธิในทุกพรที่
จะบอกทุกคนว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของฉันเหมือนกันที่ไปที่นี่ ฉันน่ะเห็นคุณจุ๋มเขาจากใน TikTok คือเขาขายทัวร์ ลอง search ดูก็ได้แบบคุณจุ๋มมิลันตี เข้า Google Map แล้ว search เลยถ้าใครอยากมา เทวาลัยพระแม่ทุรคา จุ๋มมิลันตีพัทยา ต้องมานะต้องมาบอกเลยว่าต้องมาประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน
มาแล้วก็รู้สึกดีอิ่มเอมหัวใจเหมือนแบบ มาที่เดียวก็คือรวมเทพทุกอย่าง แต่ว่าก็จะเป็นสายแบบเหมือนอินเดียนิดนึง ก็ใครอยู่แถวนี้จะอยู่ที่พัทยา search ใน Google Map ก็คือเจอเลย มาไม่ยากอาจจะลึกนิดหน่อย ใช่สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า